สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีตุ๊กตาสวยๆมาโชว์กันนะนี่ สวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเรามาชมกันเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ว่างานเราสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ชมนะคะนี่ค่ะว่าตัวใหญ่ด้วย ทั้งสวยทั้งใหญ่ด้วยนะคะอุ้ยงดงามสุดๆนะคะ กระโปรงบานๆสวยๆกระโปรงเนื้อพอร์สลานงานดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ inbox มาเลยนะคะ อันนี้ปุ้ยแอนทิคของสะสมนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นงานอายุร้อยกว่าปีนะคะ บอกเลยว่าสวยจึ้งมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ ว้าว ท่านใดสนใจก็ inbox มาเลยนะคะ นี่ค่ะชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่งดงามแค่ไหนนะคะอุ้ยเป็นงานที่สวยมากๆ ว้าว แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ นี่ทั้งใหญ่ทั้งสูงแล้วก็ทั้งกว้างแล้วก็ทั้งอายุเยอะนะคะ เนื้อพอร์สลานหายากค่ะ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะคะ ชิ้นเดียวมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ นี่บอกเลยว่าใหญ่แค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ ใหญ่มาก มาดูของจริงนะคะ บอกเลยว่างดงามสุดๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจ inbox เข้ามาเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ